อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆอ่าร้าน B-Racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสามครับ วันนี้จะมาให้ดูเรื่อง Honda Tag สิบหก คันนี้ Tag สิบหก คันนี้เนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาฟิตเครื่องใหม่ครับ ฟิตเครื่องใหม่ แล้วผมก็เสนอเรื่องไล่ข้างไปด้วย อ่า คราวนี้ทำไมต้องเสนอเรื่องไล่ข้าง ก็เดี๋ยวเรามาดูลองมาลองมาดูลองมาดูสาเหตุกัน อันนี้ฟิตเครื่องแล้วนะครับ สตาร์ททีเดียวติดไปแล้ว เครื่องยนต์โอเคจบเรียบร้อย คราวนี้เพื่อนผมไปยืมขี่ เพื่อนบอกเฮ้รถโคตรวิ่งเลยอ่ะ คือเดิมๆเขาวิ่งเลยครับ เดิมๆเขาวิ่งแบบ คือพุ่งเลยอ่ะ บิดพุ่งพรวดพุ่งพรวดอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงพุ่งพรวด ก็มันเกิดจากสายพานหมดสภาพครับ นี่ครับ ดูครับ นี่แน่ปอยปอยปอยยังไม่ได้ขี่เลย เนี่ยสายพานมันบางครับ เหลือเส้นเล็กนิดเดียว คือ เนี่ยสายพานมันจะมันจะบางกว่านะ คือ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแล้วก็มาใส่ให้ใหม่ คราวนี้ใส่ชามใหม่เข้าไปด้วย อ่า ใส่ชามใหม่ไล่ไม่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ชุดชุดสายพาน พอเปลี่ยนชุดนี้ไปเนี่ยครับ ต้นน่ะ มันจะวิ่งไม่เท่าตอนนี้หรอก ไม่เท่าเนี่ย ตอนที่ใส่อยู่ตอนนี้ ตอนนี้คือพุ่งพรวดเลย แต่พุ่งพรวดเนี่ยอย่าลืมครับแม่งมีแต่ต้น ห้าสิบเมตรแม่งก็หมดแล้ว ไม่มีท้ายมันตื้อเลย เพราะมันมันวิ่งไปไหนไม่ได้ เนี่ย มันยืดแล้วดูรอยดูรอยในชาม เห็นไหมดำๆมันวนไปถึงตรงนั้นแล้วอ่ะ เออ คือมันไม่ได้ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้ เดี๋ยวพอเปลี่ยนไปใหม่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้พุ่งเหมือนเดิม อ่า อาจจะพุ่งน้อยกว่าเดิม แต่กลางท้ายแม่งเดินเลยคราวนี้คือหมดไมล์ลงไปกองเจ็ดสิบเลย อ่าฮะ เพราะว่ามันสมบูรณ์ขึ้นครับ อันนี้คือต่อให้วิ่งไปแป๊บหนึ่งมันก็รูดหมด เพราะว่ามันฟรีทิ้งหมด อ่ะเดี๋ยวผมพอดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูอีกทีแล้วกันนะ อ่า อ่ะ มา ต่อกันเลยคราวนี้ อ่ะ เปลี่ยนชุดชะ เปลี่ยนชุดชามสายพานเรียบร้อย อันนี้คือ บอกไว้เลยนะครับว่าสำคัญมากนะครับสำคัญมาก ย้ำว่าสำคัญมากนี่ครับ แหวนรองบูทครับ ใส่ทุกคันนะครับ ใส่ทุกคัน ทุกคัน ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่คือบอกแล้วนะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ดูก็จบไปนะ นี่เห็นไหม ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นเลยว่าสายพานอ่ะมันเกินออกมาจากบูทอ่า คราวนี้กลับไปดูรถที่บ้านนะว่ามันเกินออกมาแค่ไหน คันนี้เป็นเครื่องข้อเล็กนะครับ เครื่องข้อเล็กเนี่ย ชามกดเขาจะเรียบเสมอ ไม่มีตุ่มออกมาเหมือนข้อใหญ่ ดังนั้นถ้าเกิดดีที่สุดในโลกเลยคือ สายพานต้องเสมอกับบูทเลยนะครับทำยังไงให้มันเสมอกับบูทก็นี่ไงครับมึงก็ลองเข้าไปเดี๋ยนี่ไง นี่ไงเสมอยัง อ่า ใกล้เคียง จริงๆแหวน ศูนย์จุดห้า ผมก็มีนะ อันนี้สำหรับสำหรับไล่ละเอียด อันนี้ถ้าเกิดเป็นรถลูกค้าทั่วไป ผมก็จะใส่แค่นี้แหละ นี่มองด้วยตาเปล่าจะเหลืออีกประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ครับ หรือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม เอง ไม่เยอะไม่เยอะ คราวนี้ก็ใส่ประกบแค่นั้นเองครับ อ่า ชัดแล้วใช่ไหม ใส่แหวนทุกตัว อ่ะ ถ้าถ้าไม่ใส่เป็นยังไง ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่เนี่ย ตอนคุณ ใส่ชามกดอ่ะ คุณก็ต้องบีบสายพานสายพานก็จะไปอยู่ข้างหน้าพออยู่ข้างหน้าปั๊บ torque หลังก็ลงขึ้นไม่สุด อ่าเห็นไหมบางคันทำไมขึ้นไม่สุดครับก็ข้างหน้าไงครับข้างหน้าคุณไปคุณไปบีบมันอ่ะ เออคุณก็อย่าไปบีบมันดิเนี่ยเขาก็มีให้มีแหวนรองให้ใส่ก็ใส่ไปครับก็เหมือนที่บอกว่าซื้อร้านไหนถามร้านนั้นครับผมซื้อผมก็ถามผมได้ซื้อที่อื่นก็ถามที่อื่น นี่คลิปนี้ถือว่าบอกแล้วถ้าคนที่ไม่ซื้อร้านผมมึงดูคลิปนี้ก็มีประโยชน์เออพูดง่ายๆเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวคอยไว้ก่อนยิงน็อตแล้วกัน อ่ะ คราวนี้นะครับหุยใส่ไปแล้วพี่ผมใส่แหวนเหมือนพี่เลยเหมือนหนึ่งงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นทำไม torque หลังขึ้นไม่สุดครับ สายพานก็ซื้อร้านพี่อะไรก็ร้านพี่เออนู่นนี่นั่นเดี๋ยวครับน้องใจเย็นครับ สายพานเพิ่งใส่เมื่อกี้ครับยังไม่ถึงช่วงยังไม่ถึงนาทีเลย ให้มันเข้าที่ก่อน เอาเมจิกมาขีดดูก็ได้ไม่โกหกให้มันเข้าที่ก่อนให้มันได้ขี่ให้มันได้นวดสายพานเข้าระยะหนึ่งในระยะหนึ่งเขาจะขึ้นมามาเกือบเกือบสุด อ่าแต่จริงๆแล้วของญี่ปุ่นของรถเอ่อสายพานทุกที่เนี่ยสากลทั่วโลกเลยเนี่ยสายพานสายพานคันไหนที่ขึ้นมาแตะขอบนี้ได้นั่นคือสายพานที่หมดอายุนะครับ อ่า แต่มันจะแรงครับช่วงนั้นน่ะช่วงระหว่างระหว่างหมดอายุเนี่ยคือเป็นช่วงที่แรงระหว่างจะหมดอายุจะขาดเนี่ยแม่งแรง อ่าสายพานใหม่ขึ้นประมาณนี้นี่คือยังไม่ติดเครื่องนะเดี๋ยวว่าติดก็ขึ้นมาอีกสักมิลสองมิลไม่สุดครับไม่สุดแต่พอวิ่งไปสักเดือนสองเดือนจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคราวนี้มันจะเกาะได้ดีมากอ่าประมาณนั้นแต่อันนี้คือดีกว่าดีกว่าที่ไม่ลองแหวนแน่ถ้าเกิดคุณไม่ลองแหวนสายพานคุณลงต่ำกว่านี้อีกออกตัวคุณหนักเลยคันนี้ออกตัวโคตรหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ สายพานข้างหน้าลงสุดมีผลยังไงมีผลเรื่องออกตัวรอบต้นครับสำคัญมากครับสำคัญมากก็ เพื่อนๆลองกลับไปรื้อดูเลยก็ได้นอนไม่หลับมึงแหวนแหวนรองบุ๊บผมมีขายตัวสามสิบห้าบาทนะ จะอุดหนุนผมก็ได้หรือจะไปหาซื้อเองก็ได้ที่ถูกกว่าก็ได้ตามสะดวกครับ รักกันชอบกันก็ติดตามกันให้กำลังใจกันแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรยากครับ ของพวกนี้ เป็นลูกค้ากันก็ดูแลกันเต็มที่ครับอืม เท่านี้แหละครับเพื่อนๆก็วันนี้จบเรื่องไล่ข้างไปก็ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับอ่าฮะ คันนี้ก็ส่งงานแล้วครับก็ติดเครื่องเนียนเนียนเนียนขี่หลายรอบแล้วว่ากันเถอะ อือฮึ โอเคเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ